ค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็จะพามาจับปลานะคะ ตอนนี้เขาก็ดึงน้ำอยู่นะคะ ดึงน้ำแล้วก็มีปลาขึ้นบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการดูเขาจับปลานะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะจับได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะ ต้องรอสักแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวพี่นุ้ยจะลงไปจับปลาเลยดีกว่านะคะปลาด้วยนะคะ ตอนนี้เขาก็อุ้ยปลาขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่มีปลาช่อนมีปลาอะไรนะคะเขาจับในตะกร้าบ้างแล้วก็มีนะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูทางนู้นนะคะ เราจะไปหาจับปลาทางนู้นนะคะ เนี่ยฮะมาเจอพี่ต้นอีกแล้วพี่ต้นทำอะไร อิ่มเหรอ นะคะ พี่ต้นพี่นุ้ยคิดว่านะคะ พี่นุ้ยเห็นปลามัน อยู่ทางไหนเอ่ย นี่พี่ต้น นี่พี่ต้นพี่ต้นจับได้ดิเอาดิเอาดิจับดิจับดิจับดิ เออ เฮ้ยเฮ้ยพี่ต้นตัวใหญ่เฮ้ย เฮ้ยพี่ต้นเอาปูเอาปูพี่ต้นเอาปู
กูจับไงวะเนี่ย
ปูจับตรงข้างหลังมันไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ต้นได้อีกแล้วได้อีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยจับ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 ดิจับดิ
ว้ายขออีปู
โอ้
ขออีปู
ช่างโก้บอกขออีปูนะคะนี่ขออีปูอยากได้อีปูนะคะ
ขออีปูอยากได้อีปูนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ต้นพี่ต้นนี่อีกแล้วพี่ต้นได้อีกแล้วนี่นี่
จับปลาสามมือละ
นี่นี่เฮ้ย เฮ้ยพี่ต้นเราไปเอาตะกร้ามาใส่กันดีกว่า
นี่รอไอ้ปูก่อน
มันมุดไปแล้วมุดไปแล้วมุดไปแล้ว
ฮะ
มุดไปไหนแล้ววะเนี่ย
ไม่ไหนตะกร้ามึงอ่ะ
นี่ไง
กูจะล่อไอ้ปูดิ
เฮ้ยไปแล้ว
โอ้โห เฮ้ยมันกินไม่ได้มันต้องสุกก่อน
กินไง
สามตัว
พี่ต้นได้3ตัวแล้วนะคะเดี๋ยวเราจ้องไปหาที่ใส่นะคะ
โอ้โห นี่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 
โอ้โหได้ปลาตัวใหญ่เลยนะคะ นี่พี่ต้นนะกับพี่นุ้ยนะได้แล้วนะคะ เอาพี่ต้นใส่ใส่ใส่ โอ้โหนะคะอ่ะ พี่ต้นถือกระแป๋งพี่นุ้ยจะเป็นคนช่วยหานะคะ นี่นะคะมันจะขึ้น
มีมันโดดด้วยอ่ะ
เฮ้ยพี่ต้นได้อีกแล้วพี่ต้นมาลูพี่ต้นพี่ต้น
ดิจับดิ
จับดินี่นี่นี่อยู่ในรูนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเอาที่เฮ้ยน่ะไปแล้วนี่นี่โผล่ตรงขาแล้ว โอ้ย น้องตาดลงมาทำไมลูก กันมาหาแม่นุ้ยไม่ได้หรอกแม่นุ้ยทำงานอยู่ มันเปื้อนลูกขึ้นไปหาพ่อเร็ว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 เดี๋ยวทรายมันจะดูดเร็วลูกไปเร็วขึ้นหาพ่อกดเร็วพี่ต้น พี่นุ้ยว่าแถวนี้มันน่าจะมีนะ อุ้ยพี่ต้นมาเร็วพี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นตัวใหญ่ เฮ้ยตัวใหญ่ พี่ต้นไปไหนแล้ววะ เนี่ยค่ะเขาต้องเหยียบให้ปลามัน ขึ้นมานะคะนี่ โอ้โหดูไม่ทันนะพี่ต้น พี่ต้นปูพี่ต้นเอาปูก่อน
เฮ้ยเจอปูอีกอะ
นี่นะคะ เฮ้ยปูจะหนีนะคะพี่นุ้ยจะทำการจับปูก่อน นี่
เฮ้ยไม่กล้าเอามือลงไปอ่ะ
อุ้ยพี่ต้นนี่ไง อุ้ยมาเร็วใหญ่มาก ใหญ่มากพี่ต้นตัวใหญ่มาก ไปไหนแล้วนะ พี่ต้นร้องอ้าเสียงดังอ่ะ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
นี่นะครับเราก็ทำการจับมาได้ขนาดนี้แล้วนะครับ
เฮ้ยนี่
นี่อยู่นี่อยู่นะคะยังอยู่ยังอยู่
เห็นไหมครับ นี่นะครับ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยพี่ต้น อะไรวะ
จับไงวะเฮ้ยจับไงวะ
ไม่ใช่ว่ะ เตะในต้น้
โอ
โอ้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
เตะในต้น
ใส่ใส่ใส่
ผมนึกว่าไปนี่แต่ตีในต้นเองอ่ะ
โอ้โหนี่นะ ได้เยอะแล้วนะคะ โหเราต้องมองให้ทั่ว ทำอะไรอะ
กันมันกระโดด
อ๋อกันมันกระโดดนะคะใช่นะคะ นะคะตอนนี้เรา
เจออีกไหมเนี่ย
ต้องทำการหานะคะแยกย้ายกันหาไม่รู้ว่าจะฝั่งไหนฝั่งไหนโอ้โหโอ้โหช่างโก้บอกว่า ได้เยอะแล้วนะคะของช่างโก้นะ
นี่ครับเต็มเลยนะครับดูนะครับ
เขาจับไว้แล้วหรือเปล่า
เปล่าครับจับเองครับ
อ๋อ
ครับ
TikTok กูลงแล้วนะกูลง TikTok แล้วนะ
ครับ
โอ้โห พี่นุ้ยกับพี่ต้นนะก็หาปลาไม่เป็นด้วยนะคะนี่ ก็เดินดูที่ไหนมันโผล่ๆนะคะโผล่ๆแล้วก็หยิบเลยนะคะ
ดูบัวเยอะมาก
ใช่บัวเยอะมากนะคะบัวเขาเยอะมากนะ บัวเขาจะเป็นแบบ
เนี่ย
ดอกสีขาวๆอ่ะ อันนั้นมันคือไหลบัวพี่ต้น มันคือไหลบัวพี่ต้น
เนี่ยเหรอ
เอ้ยเอาไปได้เอาไปได้อย่างเงี้ย นี่นะเออเอาไปทั้งอันเลยเฮ้ยพี่ต้นปลา
โฟกัสปลาดีกว่า
เออเอาปลาก่อนเอาปลาก่อนนะคะอู้นี่พี่ต้นพี่ต้นมาโดดอยู่นี่พี่ต้นมาแล้ว มานี่นี่นี่ ในรูอยู่ในรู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 
มากูก็จับหมดแล้ว จับไปแกงให้หมดเลย
เนี่ยค่ะโอ้ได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 ้นะใส่ไว้
นี่
เก้าสายเจอยังมึงอ่ะ เนี่ย ไปย่างปิ้งเลยนะ
โอ้โห โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยนี่ไง
อุ้ย
พี่ต้นน่ะมองไม่ดีมัน โอ้โหโอ้โห
จับยาก
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
โอ้โห นะคะ ตอนนี้นะคะ มันก็จะมีพวกปลาอะไรนะปลากระดี่ใช่ไหมพี่ต้น ปลากระดี่อะไรเต็มหมดเลยนะคะ พี่ต้นไม่เอามั่งเหรอปลากระดี่อ่ะ นี่ไง นี่นะคะ ก็จะมีพวกปลากระดี่นะคะนี่ มีปลาหมอด้วยนะคะ
ก็ดีทำปลาร้า
ปลากระดี่ไปทำปลาร้านะคะ อุ้ยอุ้ยพี่ต้นพี่นุ้ยตกใจเลยอะ โอ้โหนี่อันนี้มันดีดแรงดีดแรง นะคะ มันดีดแรงอยู่ อุ้ยอุ้ยพี่ต้นมาแล้วปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนพี่ต้นพี่ต้น ปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่ นี่นะคะเราต้องจ้องมันไว้นะคะไม่งั้นมันจะ หนีนะคะ พี่ต้นเร็ว นี่ไงนี่ไงเห็นหางมันไหม นี่ค่ะนี่พี่นุ้ยจะให้ดูนี่ไงนี่ไง
มันหายว่ะ
ปลาช่อนปลาช่อน นี่นะคะนี่
บับ จับยาก
นี่นะคะโอ้จ้องจับปลาสองมือไงพี่ต้น
อุ้ย
นี่นะคะ ได้โอ้โห สุดยอดเลย
มันทำอะไรวะเนี่ย ได้เยอะมาก
ได้เยอะมากนะคะ
อุ้ยนี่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 
ไหนไหน ไหน ไหน
นี่
โอ้โหนะคะพี่ต้นตาไวมากนะคะเห็นนะคะเห็นปลานะ โอ้โห ใช่ใช่ไหมมันติดใช่ไหม
มีแต่อยู่ตรงไหน
มันอยู่ตามใต้
โอ้ดอกบัวเยอะมากนะ
อันนี้ไง พี่ต้นนะคะ พี่ต้นแหวกแล้วแหวกหาแล้วนะคะ โอ้โหปลาอะไรพี่ต้น
ไม่ชอบ
ปลาช่อนปลาช่อนน้อยปลาช่อนน้อย นะปลาช่อนน้อยปลาช่อนน้อย เยอะมากไม่รู้ว่า จะจับยังไงหมดอ่ะ ไม่รู้เฮ้ยเจอนี่อันนี้ปลาอะไรพี่ต้นมาดูตรงนี้ก่อน พี่ต้น ปลานี้มันหายากมากพี่ต้นเร็ว นะคะตอนนี้พี่ต้นก็กำลังจับปลาก้มๆเงยๆอยู่ตรงนู้นอยู่นะคะ เจอไหมนี่พี่ต้นมาดูปลานี้เป็นปลาที่หายากมากนะคะ ใน3โลกจะมีสักตัว2ตัวนะคะนี่ ไงพี่ต้นต้องจับดีๆนะมันมีเงี้ยงนะพี่ต้น
เฮ้ย
ใช่พี่ต้นต้องซ้อนตรงนี้มันนะซ้อนตรงปากมัน นะคะ
จะรอดไหมเนี่ย
ใช่ เออจับเลยรีบใส่เลยระวัง
เฮ้ยไม่ได้
มันดีดเห็นไหม เห็นไหมพี่ต้น
เฮ้ยไม่เคยมีประสบการณ์จับปลานี่ เฮ้ยแทงนะเนี่ยดูดิทะลุเลยเนี่ย
ใช่มันแทงเนี่ยแทงทะลุเลยเห็นไหม นะคะใส่ไว้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการ อุ้ยแต่พี่นุ้ย ปลามันเยอะอยู่นะไม่รู้ว่า
มองไม่ทันละ
จะ มองไม่ทันไม่รู้จะไปจับมุมไหนมุมไหนดีอะนะคะมันเยอะมากเลยมันอยู่ตาม ใต้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรใต้บัวนะคะ พี่นุ้ยไม่รู้ว่าจะจับได้ป่ะ ปั๊บมีพี่นุ้ยจับได้แล้วนะคะ จับปลามือเดียวด้วยพี่ต้น เนี่ยคะเราก็ อุ้ยนั่น พี่ต้น เอาพี่ต้น เฮ้ยมันจะมุดหนี
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ปลาดุกเหรอ ใช่ไหม
ไหน ปลาดุกปลาดุก
เฮ้ยจะไม่กล้าจับ
อ๋อลูกปลาลูกปลาเมื่อกี้ไงปลาที่พี่ต้นจับได้เมื่อกี้ไง
ไปดูตรงนู้นไหม
เนี่ยคะตอนนี้เขาก็ จะทำการดึงน้ำอีกนะคะ
มีปลาช่อนน่าจะเยอะ
นี่นะคะพี่กดเป็นคนบอกทิศทางให้เรานะคะ ไหนอะโอ้ นี่พี่ต้นมันขึ้นมาชูข้างบนเลย
ต้องใช้ฮาคิ
ฝ่ามืออรหันต์นะครับ ปับ เร็วตี้เร็วตี้เดี๋ยวมันหนี เดี๋ยวมันหนีน้ำลึกพี่ต้น <laughs> เอ้า
เฮ้ย มันโดดพามาเจออีกตัวนึงอะ
ไหนอ๋อมันโดดพามาหาพวกไง เนี่ยฮะ
ฝั่งนี้คือคักจัง
นี่พี่ต้นพี่ต้นปลาหมอปลาหมอ
เฮ้ยไม่จับไม่เป็น
เฮ้ยมันดุไปแล้ว เฮ้ย
ฮะ โอ้โห ได้ปลาดุกไปแล้วนะคะ เนี่ยฮะ โอ้ยเราเจอปลา
ว้ายปลาหมอ
นะคะเราก็ต้องรีบ
ไอ้แหยงระวังตบหูเลย
รีบใส่เลย
มันต้อง ปลาแบบนี้ต้องกำแน่นๆ
ไม่ใช่กำแน่นไม่ได้มันจะทิ่มมือมันเยอะจัดอะไม่จนไม่รู้จะจับอะไรอะปลาช่อนนี่ไงช่างก็มองไม่เห็นปลาช่อนไง
เห็นแต่มันหาไม่เจอมันดุกดุกดุกดิกไปอ่ะ นั่น
นี่นะคะพี่นุ้ยได้แล้ว
โอ้ยนี่
ไหน
นี่
อะไรอะ
นี่
<laughs> ไม่ใช่แล้ว ก็พี่ต้นจกดิเนี่ยมีปลาอยู่เนี่ยพี่ต้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ
เว้ย เว้ย
ก่อนนี่มั้งเนี่ย
เอ๊ะจับยากจับเย็นอย่างวะ
อ้าว
อ้าวแปลงร่างไปแล้ว
แปลงร่างไปแล้ว
ตัว เออ
นะคะ
โอ้
อย่าไปล้างเดี๋ยวมันจะหลุดมือ <laughs> นั่นพี่นุ้ยบอกแล้วอย่าล้างมันจะหลุดมือ
นี่
ปลาหมอต้นพี่ต้นต้องมุดเข้าไปในรูนี้
เออ
งูเห่า
เพื่อจะไปเอาปลาในอุโมงค์ไง
เออไป ไปพี่ต้นหัวเข้าไปเฉยๆ เอาหัวเข้าไป
<laughs> นี่พี่นุ้ยก็พามาจับปลาแล้วนะคะ
โอ้โหโน่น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 เต็มเลยหมดเลย
พี่ต้นเอาปลามาโชว์เขาหน่อยเร็ว
เร็วเร็ว
นะคะพี่นุ้ยนะคะจับปลากับพี่ต้นสองคนนะคะได้เยอะมากนะคะ
สำหรับของพี่โก้ได้เอาไปเก็บไปแล้วครับหนึ่งถังใหญ่ๆเลยนะครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับไปดูเลยครับ
จับกันกี่คน
จับกันคนเดียวครับ
จับกันคนเดียวไม่
คุย จับคนเดียวเป็นรถ10 ล้ออ่ะ
พี่ต้นบอกจับได้เป็นรถ10 ล้อเลยอะ
หัวครับ
นี่ไงมีช่อนใหญ่ด้วย นี่ไง มีช่อนใหญ่ด้วยอะเห็นไหม
เออ อ้าวคาบ
<laughs>
นักฆ่าไง ครับ
บับ
ได้
ได้นะคะได้ ถ้าวันนี้นะคะถ้าน้องๆคนไหนนะชอบคลิปการจับปลาแบบนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
กด Subscribe
แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNKChannel
แทงโก้ Channel ครับ
ต้นกัดก้านะครับผม
ครับ
<coughs> ต้นกัดก้าครับผม
ก็ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ
เจ็บคอ
คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ร้อน